เลือดกำๆสิเนาะ อืม พี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปลายเมิร์ดสุภูสุคนเนาะข่อยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินพี่น้องโอ้ย เลือดแป้งเป็ดจ้ะพี่น้อง หัว สะออนพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตก เฮ็ดเองเด้อจ้ะเป็ดบ้านเฮา เป็ดเลี้ยงจ้ะพี่น้อง ผักแก้มเฮาก็มีผักหอมเนาะ หอมป่น โรยลงไปจังซี่พี่น้อง เดี๋ยว หอมป่น โรยลงไปจังซี่แล้วก็ซดเอา หรืออยากกินแกล้มก็แล้วแต่เนาะ บักนาวจ้า อืม หอมหอมพี่น้อง มะระขี้นกบักถั่วสลัดกรอบพี่น้อง อันนี้มันเป็นสลัดอะไรอีหยังวะ สลัด สลัดอีสานวะเคยยังนี่จู สลัดกรอบมันแหละเออ ผักสลัดออก ถั่วดินสงจ้าพี่น้อง หัวหัวสิงค่าย อืม มามาพี่น้องมา เฮ้ย คำแรกแหกมานจ้ะ อืมพี่น้อง อืม ครับ แซ่บอีดี อืม หมดนะฮะ อืม มาลาขี้นก อืม อ่อนๆหนึ่งพี่น้อง อืม อืม อืมพี่น้อง แซ่บ ของดี สปป ลาวพี่น้อง อืม เลือดกำๆสิเนาะ อืม เผ็ดกินกับเป๊ะ อืม กินดิบได้ ไปหาซื้อยาถ่ายพยาธิ อืม มาละคุยกับเปียกแสบไปเถอะ อืม อืม น้ำมันร้ายหลาย เขาอุ่นมากล่ะ อืม มามากินน้ำกัน ซื้อเขากินมันบ่อิ่มพี่น้อง ต้องเฮ็ดเอง คอยสะใจ หอม ทำมีบ่หนึ่ง บ่ดูเนาะ อืมพี่น้อง คักหลาย เลือดกำกามพี่น้อง อืม คุณมากินเดือดแป้ง มาพี่ มาออกคลิปพี่ อืม พริกเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้พริกแกง อืม สั่งเติมก่อน อืม พี่น้อง เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อืม พี่น้อง มะระยก อ๋อออม ลืมเนี่ยมาแกะข้าวจู มีเบียร์บ่ บ่มีเบียร์บ่ กินให้เปิดพี่น้อง ของแซ่บ ตัวเสียหาเป็ดได้ มันเป็นเรื่องงาน อืม นั่นก็หัวเขียวครับ ไม่ตัวใหญ่ อืม คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บหลาย ก่อนจากกันก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามหนึ่ง Subscribe ใบบักกูดเดี๋ยวคอยข่าวคนรับภากิจเด้อพี่น้องเด้อเพื่อคอยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย